สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Soul Astrology นะคะ วันนี้ก็เป็นคลิป Pick a Card นะคะ ก็จะมาในหัวข้อสั้นๆนะคะว่าช่วงนี้นะคะ คุณมี shadow work อะไรนะคะ หรือว่าอะไรที่คุณจำเป็นจะต้อง work กับตัวเองนะคะ ในเงามืดเนาะ shadow ก็คือเงามืดนะคะ หรือว่าอะไรที่มันเป็นเอ่อเหมือนสิ่งที่ฉุดรั้งคุณนะคะ ให้คุณใช้ชีวิตแบบวนลูปเดิมๆนะคะ เหมือนกำลังจะไปได้ดีแล้วก็โดนดึงกลับมานะคะ หรือว่าอาจจะเป็น karmic structure ก็ได้นะคะ หรือว่ากรรมอะไรบางอย่างที่มันติดอยู่ในตัวเรานะคะ ที่เรายังไม่สามารถที่จะหลุดไปได้หรือว่าเป็นตัวฉุดรั้งเรานั่นเองนะคะ ซึ่งจริงๆเราสามารถดูได้จาก birth chart นะคะ ก็คือดูใน Saturn ดาวเสาร์นะคะ หรือว่าดูในชีลอนของคุณนะคะ ว่าอยู่ในราศีอะไรเนาะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยโมจะทำเป็นคลิป Pick a Card สั้นๆนะคะ เพื่อจะ guideline คุณหรือว่าเป็นเหมือนแนวทางให้แล้วกันนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันเป็น general reading นะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวดังนั้นเนี่ยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แล้วก็อยากให้ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ก็มีให้เลือกทั้งหมด สี่ กองนะคะ ก็คือกองที่ หนึ่ง กองนี้นะคะ กองที่สองเนาะ กองที่ สาม หรือว่ากองที่สี่นะคะ ถ้าชอบมากกว่า หนึ่ง กองก็สามารถฟังได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายกันค่ะสำหรับกองที่หนึ่งนะคะ คุณเลือกไพ่ใบนี้นะคะ Royal Heart เนาะ กองเป็นรูปหัวใจนะคะ เลขสามกับเลขห้านะคะ มุมมองว่าคนที่เลือกกองนี้นะคะ คุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของความรักแบบตรงไปตรงมานะคะในเรื่องของความซื่อสัตย์ในหัวใจตัวเองนะคะ รวมถึงการมีสองคนในหนึ่งเดียวค่ะ คืออาจจะแบบกลับไปกลับมาคิดไม่ตกตัดสินใจไม่ได้นะคะ เหมือนมีความแบบคอนฟลิกต์ในตัวเองอะไรประมาณนั้นนะคะ ทีนี้มาดูกันนะคะว่าแล้วตัวคุณเนี่ยมี shadow work อะไรในช่วงนี้นะคะ หรือว่ามีกรรมอะไรที่ติดอยู่ไหมนะคะ ที่คุณจำเป็นจะต้องรู้นะคะ เพื่อจะได้แก้ไขเนาะ อ่ะ ใบที่หนึ่งนะคะ Fire ค่ะ ธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูอาจจะเป็นลัคนาราศีของคุณนะคะ หรือว่ามีดาวเสาร์อยู่ในธาตุไฟก็ได้นะคะ Libra ค่ะ อืม เราก็ Mercury ค่ะ โอเค คนที่เลือกกองนี้นะคะ shadow work ของคุณนะคะ หรือว่าสิ่งที่คุณอาจจะต้องไป work กับตัวเองในช่วงนี้นะคะ ที่มันทำให้คุณติดอยู่ แล้วคุณยังไม่สามารถ move ไปได้ หรือว่าประสบความสำเร็จในการงานก็ได้ ในความรักก็ได้ หรือว่าในสิ่งที่คุณปรารถนานะคะที่มันยังไม่เกิดขึ้นเนี่ย สิ่งที่โมเห็นเลยก็คือในเรื่องของการตัดสินใจนะคะ การทำอย่างจริงจังนะคะ การ action การลุย การทำให้มันเกิดขึ้นจริงนะคะ Fire เนี่ยเป็นธาตุของไฟนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับ action การลุย การกระทำนะคะ หรือการที่ทำมันอย่างจริงจังอะไม่ได้พูดอย่างเดียว ไม่ได้คิดอย่างเดียวนะคะ แต่การเป็นการกระทำหรือ action ให้มันเกิดขึ้น คุณอาจจะเป็นคนที่ใช้หัวใจในการนำทางค่อนข้างเยอะนะคะ ก็คือใช้อารมณ์ความรู้สึกนะคะ ชอบถึงอยากจะทำนะคะ หรือว่ารู้สึกว่าเออมันต้องเป็นสิ่งที่รักเท่านั้นนะ หรือแบบทำแล้วพอไม่อยากทำก็ก็ไม่ทำอะไรประมาณนั้นนะคะ มันก็เลยทำให้คุณอาจจะยังไม่ได้เจอผลลัพธ์นะคะ หรือบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณตัดสินใจไม่ได้นะคะ เพราะว่า Libra เนี่ยเป็นเป็นราศีของตาช่างนะคะ แล้วก็ ข้อเสียของ Libra เนี่ยก็คือเป็นคนที่เป็นคนที่ compromise นะคะ ก็คือหาทางออกอะค่ะ ก็เลยทำให้คนที่เป็นเลี่ยงปัญหานะคะ ไม่ชอบตัดสินใจนะคะ ชอบ balance มากกว่านะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่แคร์คนอื่นค่อนข้างเยอะนะคะ มันก็เลยการที่คุณจะทำอะไรบางอย่างในชีวิตเนี่ย มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยไม่ลงมือทำมันอย่างจริงจังสักทีนะคะ หรือว่าสมมุติคุณทำไปแล้วนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย <coughs> ทำไปแล้วมันไม่เกิดผลลัพธ์อะหรือว่ามีคนมาคอมเมนต์คุณนะคะ มีคนมาตัดสินคุณ มีคนมาบอกว่ามันไม่ work หรอกมันไปไม่ได้นะคะ คุณก็เลือกที่จะไม่ทำต่อนะคะ มันก็เลยติดอยู่ตรงนั้นแล้วมันก็ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ส่วน Mercury เนี่ยเป็นราศีของการที่พูดนะคะแล้วมันตกเลข สิบห้า เนาะ สิบห้า เนี่ยมันเป็นลักษณะของการสื่อสารการเจรจาที่อาจจะเป็นการพูดเพื่อเอื้อผลประโยชน์นะคะ มันอาจจะเป็นหนึ่งคุณอาจจะไม่ได้พูดในสิ่งที่มันเป็นความจริงก็ได้ ไม่รู้สึกอย่างนั้นจริงๆก็ได้ หรือว่าเป็นการพูดเพื่อเอื้อผลประโยชน์ก็ได้นะคะ เช่นเราไปขายของอะไรสักอย่างให้ลูกค้า เราอาจจะไม่ได้พูดหมด เพราะว่าเราอยากขายเขาอะไรเงี้ยค่ะ หรือบางทีเราพูดเพื่อผลประโยชน์ คือพูดเพื่อเอาใจคนอื่น อาจจะเป็นเรื่องของการนินทา การพูดส่อเสียดนะคะ หรือเป็นการพูดในสิ่งที่มันไม่เป็นประโยชน์ทั้งต่อตัวคุณและผู้อื่นนะคะ หรือว่ามันอาจจะพูดเพราะว่าไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นจริงๆก็ได้นะคะ คือไม่ไม่กล้าที่จะบอกในสิ่งที่ตัวเองต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้ตัวคุณนี่อาจยังไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ในสิ่งที่คุณมุ่งหวัง หรือว่าในสิ่งที่คุณต้องการนั่นเองนะคะ อืม โอเค แล้วมีอะไรอย่างอื่นอีกไหมนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้ที่เป็น shadow work นะคะ หรือว่าสิ่งที่มันฉุดรั้งคุณอยู่นะคะ <coughs> Earth ค่ะ แล้วก็ Water ค่ะ อืม Earth นะคะ เป็นธาตุดินนะคะ คือความ grounding การมีเหตุและผล น้ำคือธาตุน้ำที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์ความรู้สึกนะคะ คุณเป็นคนที่อาจจะต้องชั่งใจระหว่างสองอย่างพร้อมกันทั้งอารมณ์นะคะ ความรู้สึกเหตุและผลนะคะ บางทีอ่ะเหตุผลบอกว่าไม่ควรจะทำแต่อารมณ์ความรู้สึกเนี่ยมันมันอยากจะทำมันเลยทำให้คุณต้องลงมือทำมันเหมือนเป็นอะไรที่มันขัดแย้งกันในตัวคุณนะคะ อันนั้นเนี่ยจะเป็นคีย์หลักๆในตัวคุณที่มันอาจจะยังทำให้คุณไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตในเรื่องความรักนะคะ เรื่องของการงานการเงินหรืออะไรก็ตามที่คุณตั้งโกไว้ในชีวิตนะคะ เช่นปีใหม่คุณบอกว่าคุณมี year resolution ว่าคุณอยากทำนู่นทำนี่นะคะอ่าพอผ่านไปเนี่ยประมาณวันนี้โมทำคลิปวันที่สิบห้านะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเอ้มันล้มเลิกไปแล้ว มันอาจจะทำแล้วมันไม่ work ไม่ทำดีกว่า แล้วก็เปลี่ยนไปทำใหม่เรื่อยมันก็เลยทำให้แบบเราทำอะไรไม่มีไม่มีความสม่ำเสมอหรือว่าไม่มีวินัยอะค่ะ ก็อาจจะต้องปรับแก้ตรงจุดนี้เนาะในสิ่งที่คนลาอ่าคนอ่าในสิ่งที่คนที่กองที่หนึ่งเลือกนะคะ ก็อาจจะเพิ่มในเรื่องของการจริงจังลุยทำอย่างจริงจังนะคะ เพิ่มความหนักแน่นความเป็นระเบียบความมีวินัยมากขึ้นนะคะ ตัดสินใจอย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็ไม่ใช้อารมณ์อย่างเดียวนะคะ รวมถึงการสื่อสารการเจรจาเนี่ยก็ไม่พูดเพื่อให้มันได้ผลประโยชน์แต่ควรจะพูดในสิ่งที่เป็นความจริง ควรจะพูดในสิ่งที่ดีนะคะ หรือว่าพูดในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ต่อตัวเองและผู้อื่นนะคะ มันก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตมากขึ้นสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ก็ครบถ้วนและหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ถ้าชอบฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนะคะ หรือว่าถ้าอยากดู birthchart นะคะ ก็สามารถทักรายละเอียดได้ที่ description box ด้านล่างนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะ คุณเลือกไพ่หยางนะคะ number one เนาะ ไพ่หยางก็เป็นไพ่ของการ กระทำนะคะ การ action นะคะ เออ แล้วก็เลขหนึ่งเป็นเรื่องของเรื่องของการเกิดขึ้นการ new beginning ใหม่นะคะ คุณอาจจะกำลังทำอะไรบางอย่างในสิ่งใหม่ๆ สิ่งที่คุณมี passion นะคะ แล้วก็มีรูปดาวอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ก็อาจจะเป็นสิ่งที่คุณมีความหวังกับมันนะคะ ที่คุณอยากให้มันประสบความสำเร็จในชีวิตอะไรประมาณนั้นนะคะ ทีนี้มาดูอะไรที่มันฉุดรั้งคุณอยู่ที่มันยังทำให้คุณแบบ ยังไม่สามารถก้าวข้ามผ่านสิ่งนี้ไปได้นะคะ หรือ shadow work ของคุณนั่นเองนะคะ Aries ค่ะ โอ้ เบอร์หนึ่งเหมือนกันเลยนะคะ Pluto ค่ะ ว้าว Taurus ค่ะ คนที่เลือกตรงนี้อะค่ะ ที่คุณยังไม่ประสบความสำเร็จ หรือว่าคุณยังไม่กล้าที่จะทำอะไรบางอย่างที่เป็นการเริ่มต้นใหม่ เพราะหนึ่งหนึ่งมาสองอันนะคะ แล้วหมายเลขยี่สิบสองด้วย โอ้ แล้ว Taurus ก็เป็นเลขสองนะคะ คือคุณอาจจะยังติดอยู่ในสิ่งเดิมๆ comfort zone หรือรู้สึกความปลอดภัยของตัวเองนะคะ Leader เอ่อ Aries เนี่ยเป็น energy ของ leader นะคะ เป็น energy ของผู้นำ การกล้าที่จะ take risk ทำอะไรใหม่ๆนะคะ หรือว่าเป็นเลขหนึ่งเนี่ย new beginning ก็คือมันเป็นสิ่งใหม่ๆที่คนอื่นไม่ทำอะค่ะ หรือว่าการเริ่มต้นออกจาก comfort zone ของตัวเองนะคะ เพราะ Taurus เนี่ยเป็นลักษณะ energy ของคนที่แบบ step by step ชีวิตช้าใช้เหตุและผลนะคะ แล้วพลูโตมามันก็อาจจะเป็นอะไรที่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่ๆในชีวิตของคุณ เช่นการลาออกจากงานไปทำในสิ่งที่คุณชอบนะคะ การกล้าไปทำบางอย่างที่คนอื่นเขาอาจจะบอกว่ามันไม่ไม่ดีไม่ทำไม่ควรจะทำอะค่ะ หรือการเริ่มต้น create อะไรใหม่ๆ ที่มันเป็นนวัตกรรม เป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงโลกนะคะ เพราะพลูโตในปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ในราศีกุมเนาะโมก็เลยให้ energy ของคนที่แบบการมีสิ่งใหม่ๆนะคะ ไอเดียความคิดใหม่ๆนะคะ สิ่งที่คุณไม่เคยลองนะคะ แล้ว Aries เป็นลักษณะของ leader ค่ะ มันอาจจะต้องทำคนเดียวนะคะ การเป็นเจ้านายตัวเอง การลาออกจากงานประจำนะคะ การเริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่คุณมี passion กับมันนะคะ แต่พลูโตมันเป็นลักษณะของคนที่แบบมีน้ำแข็งมันมันช้านะคะ มันเยือกเย็นนะคะ หรือมันอาจจะต้องอาศัย ยี่สิบสอง เนี่ย มันอาศัยแบบ สัญชาตญาณนะคะ intuition ของคุณนะคะ ในการที่มันจะทำให้มันเกิดขึ้นนะคะ แล้วเลขสองเนี่ยมันเป็นบ้านที่สองที่เกี่ยวข้องกับการเงินด้วย บางคนเนี่ยอาจจะมีอุปสรรคในเรื่องของความมั่นคงในชีวิต เช่น อาจจะรู้สึกว่าตัวเองยังไม่มั่นคงในการเงิน ยังรู้สึกตัวเองไม่ปลอดภัยนะคะ ยังรู้สึกว่าเออต้องมีเงินเยอะกว่านี้ก่อนค่อยทำให้มันเกิดขึ้น สมมุติว่าอยากจะสตาร์ทอัพทำกิจการหรือทำโปรเจกต์อะไรบางอย่าง อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเรายังไม่ได้เก่งพอเรายังไม่ได้ฉลาดเรื่องนี้เลย เรายังไม่รู้มากขนาดนั้นนะคะ หรือว่าการเงินถ้าเราทำแล้วเราจะแบบถ้าเราไม่มีเงินใช้จะทำยังไงนะคะ หรือว่าเอ๊ะมันต้องใช้เงินต้นทุนมากกว่านี้มันถึงจะทำให้ประสบความสำเร็จอะค่ะหรืออีกนัยหนึ่งบางคนก็อาจจะไม่กล้าเริ่มต้นใหม่คือไม่รู้ว่าการเป็นเจ้านายตัวเองจะทำยังไง การเลือกตัวเองก่อนทำยังไง การเริ่มต้นใหม่ create สิ่งที่คนอื่นเขาไม่ได้ทำเนี่ย มันทำให้เราแตกต่างจากคนอื่นเนี่ย เราจะทำได้ไหม มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยวนอยู่กับที่เดิมเหมือนเริ่มต้นทำไปแล้วนะคะ มันไม่ประสบความสำเร็จ เพราะว่าคุณยังไม่กล้าที่จะเสี่ยงอะค่ะ ไม่กล้าที่จะแบบไปทำในสิ่งที่มันแตกต่างจริงๆ มันเปลี่ยนโลกจริงๆ เพราะพลูโตคือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะคะ ดังนั้นการทำเล็กๆน้อยๆคุณก็เลยได้อะไรที่มันเล็กๆน้อยๆเหมือนอย่างนั้นเหมือนกันนะคะ แล้วโมมองว่าการเปลี่ยนแปลงหรือการเริ่มต้นใหม่เนี่ยมันเป็นการอ่าเปลี่ยนแปลงคุณจริงๆที่มันเป็น energy ที่มัน shift มากๆจริงๆในชีวิตอะค่ะที่มันจะสามารถเกิดขึ้นได้นั่นเองค่ะอ่ะมีอะไรอีกเพิ่มเติมนะคะ มาค่ะ เราก็ Sun ค่ะ โอ้ Sun ก็เป็น energy ของตัวของตัวเองนะคะ Self นะคะสิบสามเนี่ยมันคือการเปลี่ยนแปลงตัวเราอะค่ะ การกล้าที่จะเป็นตัวเองการเปิดเผยความเป็นตัวตนของคุณนะคะ จริงๆ คุณเป็นคนที่ฉลาดคุณดู Sun ใบนี้สิคะแบบ energy ที่ศีรษะนี่แบบใหญ่มากนะคะ แล้วทรงพลังแล้วก็มีมือที่ตรงนี้ที่เป็น energy ของหัวใจเนาะอืมเราฟังเสียงหัวใจตัวเองค่ะ กล้าที่จะแตกต่าง กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง สิบเจ็ด มันคือการเป็น star ค่ะอืมการกล้าที่จะเปิดเผยความเป็นตัวตนของคุณนะคะ มาคือ energy ของ ความกระตันการกระทำนะคะ แรงผลักดันการทำให้มันเกิดขึ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณอาจจะติดอยู่ก็คือคุณยังไม่กล้าที่จะเป็นตัวเองจริงๆ เปิดเผยความเป็นตัวตนของคุณ ยังไม่ได้มั่นใจในตัวเองนะคะ ยังไม่กล้าที่จะแตกต่างนะคะ ไม่กล้าออกจาก comfort zone นะคะ มันก็เลยทำให้คุณอาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยคุณลองเอาไปแก้จุดนี้ดูมันจะอาจจะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จได้เร็วมากขึ้น แล้วโมบอกว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณด้วย เพราะมันมีพลูโตอยู่นะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าแนะนำเนาะถ้าไม่กล้าจริงๆนะคะ อาจจะต้องถามกับตัวเองว่าอะไรคือสิ่งที่คุณรู้สึกว่าไม่ไม่อืมไม่มั่นคงอะค่ะแล้วค่อยปิดรูรั่วเหล่านั้นนะคะ แล้วก็ค่อยๆขยายขอบเขตของความเสี่ยงที่คุณรับได้เนี่ยออกไปเรื่อยๆอะค่ะ เช่น สมมุติคุณไม่เคยทำอะไรบางอย่าง คุณลองทำมันสิ่งที่คุณทำได้ก่อน แล้วพอคุณเริ่มมั่นใจในตัวเองเนี่ย คุณจะทำได้มากขึ้น แล้วขยายขอบเขตของความเป็น comfort zone ของคุณไปเรื่อยๆเนาะ แต่จริงๆ คนที่เลือกกองนี้อะสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคือเขาอยากให้คุณ take risk มากกว่าค่ะ คือกล้าออกจากสิ่งที่คุณรู้สึกปลอดภัย แล้วก็ลองไปทำอะไรที่คุณไม่รู้ว่าอนาคตเป็นยังไงอะค่ะ มันจะทำให้คุณได้ประสบการณ์นะคะ ได้การเปลี่ยนแปลง ได้การเป็นผู้นำชีวิตตัวเองนะคะ แล้วก็ได้กล้าเป็นตัวเองแล้วมันจะพาให้คุณประสบความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ในชีวิตด้วยนะคะ ก็ครบถ้วนสำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ แล้วก็ถ้าอยากดู birth chart ก็สามารถดูรายละเอียดได้ที่ description box ด้านล่างนะคะ บ๊ายบาย ใบที่สามนะคะ ใบที่สามเนาะ go the distance นะคะ เป็น เสือนะคะที่กำลังวิ่งอยู่ในทะเลทรายนะคะ แล้วตัวก็หลุดร่วงไปด้วยนะคะ มีเส้นชัยอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ สี่สิบเจ็ด ทั้ง สี่ และ เจ็ด เป็นเลขของการแบบออกแรงทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นเลขของการ push forward กันไปข้างหน้านะคะ น่าจะเป็นอะไรที่พุ่งทะยานนะคะ น่าจะเหนื่อยพอสมควรนะมองให้ energy ของคนที่เลือกตรงนี้คือ คุณอาจจะพยายามอะไรบางอย่างในทรัพยากรที่คุณไม่มีเพราะทะเลทรายมันเป็นแบบมันไม่มีอะไรไม่มีน้ำไม่มีต้นไม้นะคะ ไม่มีคนนะคะ แต่คุณก็พร้อมที่จะไปถึงแม้ว่าคุณรู้ว่ามันเหนื่อยอะค่ะมันเสี่ยงอะค่ะ แต่มันเหมือนคุณกำลังจะถึงเส้นชัยแล้วอะแต่ว่ามันอาจจะมี energy อะไรบางอย่างที่มันทำให้คุณแบบ ต้องสูญเสียอะไรบางอย่าง เช่น มุ่งทำงานแต่เสียเสียคนที่รักไปหรือว่ามุ่งไปทำสิ่งนี้แต่มันทำให้คุณแบบขาดสิ่งนี้ไปในชีวิตอะค่ะ ทีนี้มาดูกันนะคะว่า shadow work ของคุณหรือว่า สิ่งที่มันทำให้คุณติดอยู่แล้วคุณยังไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตคืออะไรนะคะ ขออภัยในเสียงน้องหมานะคะ แอร์ค่ะ พุ่งทะยานนะคะ โอ้พลูโตค่ะ คนที่เลือกกองที่สามอาจจะเลือกกองที่สองก็ได้นะคะ อืมมันให้ energy คล้ายๆกันนะคะ แล้วก็ยูเรนัสค่ะ โอ้โห เป็นอ่าเป็น energy เป็น energy ของการพุ่งทะยานมากๆเลยนะคะ โอเค คุณได้ธาตุลมมานะคะพลูโตนะคะ แล้วก็ยูเรนัสนะคะ ยูเรนัสกับพลูโตเนี่ยเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะคะแล้ว ยี่สิบห้า นะคะ ก็เกี่ยวข้องกับ การเลือกการ choice การทำสิ่งที่ถูกต้องนะคะ หรือว่าการเลือกเส้นทางที่ใช่อะค่ะ โมมองว่า energy ของคนที่เลือกกองนี้บางทีคุณอาจจะ move forward มันเป็น energy ของความเปลี่ยนแปลงที่มันรวดเร็วอะค่ะ บางทีเราอาจจะไม่ได้ใช้ เหตุและผลหรือใช้ความ grounding หรือว่า practical plan ในการที่จะทำงานนะคะ ก็คือสมมติว่าคุณอยากจะทำโปรเจกต์อะไรสักอย่างหนึ่งคุณทำอย่างเดียวค่ะ คุณอาจจะไม่ได้ทำ pro con ว่าเอ้ยมันมันดีหรือไม่ดีนะ หรือว่าเราควรจะทำสิ่งนี้ดีไหมเราเลือกที่จะ move forward หรือว่าอยากทำอย่างเดียวค่ะ เพราะว่าเราอะอยากให้มันมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ ๆ ในชีวิตนะคะ หรือว่าเปลี่ยนแปลงแบบที่มันรวดเร็วอะยกตัวอย่างเช่นคุณลงทุนนะคะ คุณอาจจะไม่ได้มองว่าเออคุณมองว่าเออการการเสี่ยง เช่นเราลงทุนซื้อหุ้น หุ้นที่เสี่ยงสูงมันย่อมได้ผลตอบแทนที่สูง แต่บางครั้งมันอาจจะต้องอาศัยนะคะ การวางแผนเนาะ การมองให้รอบด้านนะคะ หรือว่าการหาข้อมูลนะคะ มันควรจะเป็นความเสี่ยงที่ที่มี Data หรือเป็นเสี่ยงที่เรามีความรู้ในเรื่องนั้นนะคะ มันก็จะทำให้เราเจ็บตัวน้อยลงนะคะ เพราะว่ามุมมองว่า energy ของคุณเนี่ย คุณไม่ได้กลัวในการสูญเสีย คุณพร้อมทำคุณไม่เคยแบบรู้สึกว่ามันเหน็ดเหนื่อยกับการที่คุณจะทำแต่การที่คุณทำมากเกินไป มันอาจทำให้คุณสูญเสียอะไรบางอย่างระหว่างทางค่ะ การมีความสุขในชีวิตนะคะ การ enjoy กับธรรมชาตินะคะ enjoy กับสิ่งรอบตัวนะคะ แล้วบางอย่างในชีวิตของคุณเนี่ย เมื่อมันขาดการวางแผนนะคะ มันไม่ได้แบบวางแผนในทางที่ดี มันอาจจะทำให้เรายูเรนัสเนี่ย มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่มันมาหยุดคุณ เพราะคุณอาจจะไปผิดทางอะค่ะ หรือว่าคุณทำสิ่งนี้แล้วมันจะเปิดผลลัพธ์ในทางที่ไม่ดีมากกว่านะคะ มันก็เลยอาจจะเป็นเหตุการณ์แบบ power moment ที่มันมาหยุดคุณนะคะทำให้คุณ แบบ ที่จะไม่สามารถไปทางนั้นได้นะคะ มันก็เลยไปไม่สุดสักทีไม่ประสบความสำเร็จสักที แต่ว่า มองมองเห็น energy ของคนที่เลือกกองนี้คุณมีพลังงานอันยิ่งใหญ่ในการที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ โลกใบนี้เพราะว่าแอร์ก็เป็นธาตุของคนฉลาดนะคะ คนมีปัญญาคนเก่ง คุณอาจจะเป็นคนที่คิดอะไรนอกกรอบนะคะ เป็นคนขยันนะคะ เป็นคนทำงานนะคะ อยากเปลี่ยนแปลงหลาย ๆ อย่างในชีวิตของคุณให้มันดีขึ้นนะคะ แล้วมันก็มองมองว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ด้วย อาจจะเปลี่ยนโลกใบนี้มีแบบสินค้าและบริการของคุณที่มันช่วยเหลือคนอื่นได้นะคะ Capricorn ค่ะเนี่ย energy ของคนทำงานหนักนะคะ energy ของคนที่แบบโฟกัสเรื่องความประสบความสำเร็จในชีวิต การแบบต้องประสบความสำเร็จเท่านั้นโอ้ลีโอนะคะ ต้องได้รับการยอมรับนะคะ ต้องแบบแล้วก็มีมันอาจจะทำให้คุณเนี่ยมีความหลงไหลได้ปลื้มนะคะ ในตัวเองมากเกินไปอ่ะไม่ไม่ได้หมายถึงหลงตัวเองนะ หมายถึงว่าคุณอยากประสบความสำเร็จมากๆ คุณอยากให้มัน achieve มากๆ คุณอยากได้รับการยอมรับ คุณอยากให้มันรู้สึกชีวิตมันต้องแบบรวยมั่งคั่ง มันต้องประสบความสำเร็จมันต้องแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้คุณเหนื่อยนะคะ คุณอาจจะสูญเสียอะไรบางอย่างในชีวิตหนึ่งสุขภาพร่างกายของคุณนะคะ เห็นชัดมากเลยเนาะอาจจะไม่มีเวลาได้ออกกำลังกาย ไม่ได้มีเวลาได้ทานอาหารดีๆ ไม่มีเวลาได้พักผ่อนได้ชิลบ้างนะคะ หรือไม่ได้มีเวลาอยู่กับครอบครัวคนที่คุณรักอะคุณคุณมุ่งหวังในเรื่องของการประสบความสำเร็จในชีวิตอะค่ะมันก็เลยทำให้คุณแบบสูญเสียอะไรบางอย่างที่คุณทิ้งไว้ข้างหลังนะคะ แต่ข้อดีก็คือมันทำให้คุณประสบความสำเร็จจริงนะคะ มันทำให้คุณมีทรัพย์สมบัติมีความมั่นคงในชีวิตเป็นที่ยอมรับนะคะ เปลี่ยนแปลงโลกนี้ได้นะคะ เป็นคนที่ฉลาดประสบความสำเร็จนะคะ หรือทำอะไรใหม่ ๆ ที่มันเปลี่ยนชีวิตคนอื่นได้ค่ะ ดังนั้นเนี่ย keep อันนี้ไว้แต่อาจจะต้องแบบชะลอให้ช้าลงหน่อย แล้วก็ใช้เวลากับตัวเองในการ treat ตัวเองดูแลตัวเอง หรือว่าเก็บเกี่ยวอะไรที่อยู่ระหว่างทางที่เราไปบ้าง มันจะทำให้คุณแบบมีความสุขกับชีวิตมากขึ้นนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้แล้วก็ถ้าสมมุติว่าคุณลองไปแบบช้าลงเราไปแบบ step ที่มั่นคงมากกว่านี้หรือมีความสุขชิลมากกว่านี้คุณจะประสบความสำเร็จหรือคุณจะไปได้เร็วกว่าณปัจจุบันที่คุณเป็นอยู่นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์และชอบถ้า ชอบก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องหรือว่าถ้าอยากดู birth chart นะคะ รายละเอียด detail ทั้งหมดของคุณนะคะ ก็สามารถดูได้ที่ description box ด้านล่างนะคะ สามารถทักเข้าไปสอบถามรายละเอียดได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับคนที่เลือกกองที่สี่นะคะ by the book นะคะ เป็นหน้าคนอยู่ตรงนี้ด้วยเนาะ แล้วก็หมายเลขสิบเอ็ดนะคะ เป็นคนที่แบบเป็นระเบียบวินัยมากนะคะ แบบชีวิต step by step นะคะ ค่อยๆโตไปเรื่อยๆนะคะตาม เป็นคนน่าจะอยู่ในกรอบนะคะทำแผนตามทำแผนชีวิต เป็นคนชิลนะคะ ไม่ได้ทำงานหนักมากเกินไปนะคะ ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เราก็เรียนรู้ชีวิตไปด้วยนะคะ แต่ว่าคุณอาจจะเบื่อแล้วเนาะ เหมือนชีวิตมันค่อยเป็นค่อยไปนะคะ เหมือนตารางหมากรุกเนี่ย อยากไปทางลัดบ้างนะคะ อยากประสบความสำเร็จหรือลุกค่าแล้วก็แบบจบเกมนะคะ ใช้ชีวิตแบบชิลๆบ้างอะไรเงี้ย น่าจะเน้นในชีวิตชิลมากกว่าสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าโอเคแล้ว shadow work ของคุณหรือว่าอะไรที่มันเป็นอุปสรรคที่ติดในชีวิตคุณอยู่ที่มันยังทำให้คุณไม่ประสบความสำเร็จตามที่คุณต้องการนะคะ มาค่ะ <laughs> ต้องลงมือทำนะคะ Aquarius ค่ะ Fire ค่ะ โอ้ คุณต้องแบบลงมือทำมันอย่างจริงจังอะค่ะ แล้วก็ เราก็ต้องแบบกล้าที่จะแตกต่าง เพราะ Aquarius เป็น energy ของคนที่มีความ unique นะคะ มีความเป็นตัวของตัวเองนะคะ เป็นคนที่ไม่ได้สน no สน no care ว่า คนอื่นจะคิดยังไงกับฉัน ฉันจะเป็นของฉันแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ฉลาด มีความเก่งในตัวเองนะคะ กล้าที่จะอู้ได้หมายเลขสิบเอ็ดเหมือนกันนะคะ แสดงว่าคนที่เลือกตรงนี้คุณมีความเป็น master อะไรบางอย่างในสิ่งที่คุณเก่งอยู่แล้ว คุณถนัดอยู่แล้วนะคะ By the book โมให้ energy ของคนที่มีมีปัญญาในตัวเองสามารถสอนคนอื่นได้นะคะ หรือว่าเป็น role model ให้กับคนอื่นนะคะ ในการที่จะบอกคนอื่นว่า เอ้ยไปเส้นทางนี้สิมันดีนะ ฉันเคยไปมาแล้วมันเป็นยังไงบ้างหนึ่งสองสามสี่อะไรเงี้ยค่ะ คุณอาจจะต้องแบบปรับพลังงาน energy ของคุณเนี่ย คือมั่นใจในตัวเองแล้วกล้าที่จะแบบเป็นตัวเองแล้วสอนคนอื่นนะคะ หรือช่วยคนอื่นนะคะ เอาปัญญาความสามารถของคุณที่คุณสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองนะคะ แล้วเอามาบอกผู้คนนะคะ Fire กลับมามาเนี่ยมันให้ energy เหมือน คุณต้อง active กว่านี้ คุณต้อง action กว่านี้ คุณต้อง inspire ตัวเอง มี passion กับชีวิตมากกว่านี้ ใช้ชีวิตให้มันสนุกกว่านี้ ไปทำกิจกรรมอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่า ชีวิตมันไม่ได้เรื่อยๆเรียงๆอะค่ะ แต่ว่าเพราะว่า โมมองว่าคนที่เลือกตรงนี้คุณใช้ชีวิตประจำวันทุกๆวันมันทำให้คุณไม่มีไอเดีย สมมติคุณอยากทำอะไรคุณคิดไม่ออกนะคะ คุณอาจจะต้องพาตัวเองไปทำกิจกรรมใหม่ๆ ไปเที่ยวไปเดินทางนะคะ ไปใช้ชีวิตไปเวิร์กช็อปไปเจอคนนะคะ หรือว่าทำมันอย่างจริงจัง เน้นที่ความสนุกเป็นหลักอะค่ะ มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จ หรือว่ามันจะทำให้คุณมีไอเดียในการมาต่อยอดนะคะ หรือมันจะทำให้คุณคิดออกว่าเอ้ยจริงๆแล้วฉันจะทำอะไรกันแน่นะคะ แล้วมันก็จะเสริมความ unique ในตัวคุณด้วยนะคะ โดยการเอาประสบการณ์ในการใช้ชีวิตเนี่ยมาเสริมมันจะทำให้คุณแบบ แตกต่างจากคนอื่นนะคะ ไม่เหมือนคนอื่นนะคะ ประมาณนั้น ทีนี้เดี๋ยวเพิ่มอีกนะคะ จูปิเตอร์ค่ะ โอ้ Moon ค่ะ เนี่ย จูปิเตอร์เป็น energy ของครูนะคะ เพราะเป็นดาวพฤหัสนะคะ แล้วหมายเลขสิบแปดก็คือ unknown จากสิ่งที่ไม่รู้ ดังนั้นเป็นคนที่ดาวน์โหลดองค์ความรู้ได้นะคะ คือเอาความรู้จากสิ่งที่มันแบบมาจากเนี่ยสัญชาตญาณของคุณ intuition ของคุณนะคะ หรือมาจากผ่านการการฝันก็ได้นะคะ เอามาเพื่อต่อยอดให้กับตัวเองในการสอนคนนะคะ ในการให้ความรู้คนนะคะ แต่ว่ามันอาจจะเกิดจากสิ่งที่คุณอาจจะต้องแบบกล้าที่จะทำด้วยตัวเอง หรือกล้าที่จะเรียนรู้จาก the unknown ของตัวเองอะค่ะ โมเจอหลายคนนะคะ ที่เขาเป็น spiritual healer นะคะ คนที่แบบทำงานสายจิตวิญญาณแล้วเขาสามารถดาวน์โหลดองค์ความรู้ได้ด้วยตัวเองนะคะ ในการที่จะเอามาสอนคนในการที่จะแบบเรียนอะไรก็เข้าใจง่าย หรือมันนึกขึ้นมาเองแล้วมันแบบตอบง่ายค่ะ เอ่อคุณอาจจะต้องฝึกในเรื่องของสัญชาตญาณ การนั่งสมาธินะคะ หรืออาจจะหมายถึงการแบบเอาประสบการณ์ที่คุณเรียนมาค่ะ มา มาถ่ายทอดมาเขียนนะคะ หรือว่าเอามากลั่นกรองด้วยตัวเองก่อนนะคะ ว่าฉันมีประสบการณ์อะไร ฉันเติบโตอะไรมาบ้างจากชีวิตที่ผ่านมาค่ะ มันจะเอาให้คุณเนี่ยมาช่วยในการเอามาสอนคนมาบอกคนแล้วจูปิเตอร์มาคุณจะสามารถทำเงินกับมันได้นะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณใช้ชีวิตง่ายๆ สบายๆ คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าคุณทำได้มันจะทำให้คุณแบบมีชีวิตที่มันสนุกมากขึ้น ประสบความสำเร็จมากขึ้น มี passion มากกว่านี้นะคะ หรือรู้สึกว่าชีวิตเกิดมามันคุ้มค่าแล้วที่เราเกิดมา มันให้ energy ประมาณนั้นนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่สี่นะคะ ก็หวังว่าจะชอบ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนะคะ หรือว่าถ้าอยากดู birth chart นะคะ ภาพรวมพื้นดวงของเราทั้งหมดก็สามารถดูรายละเอียดได้ที่โปรไฟล์ด้านล่างนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ